ค่ะเรามาดูกันเรื่องแบบฝึกหัดเรื่องเซตนะคะ สำหรับโจทย์ที่เกี่ยวกับเรื่องเซตทั้งหมดนะคะก็จะอยู่ในคลิปนี้ ข้อแรกนะคะถามว่าจงเขียนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิกพร้อมทั้งหาจำนวนสมาชิกด้วยนะคะข้อ 1 ย่อยบอกว่าเซตของจำนวนเฉพาะที่มีค่าน้อยกว่า 50 เราเขียนได้แบบไหนบ้างสมมุติพี่บอกว่าให้เป็นเซต A ก็แล้วกันเราต้องเขียนในรูปแจกแจงสมาชิกอย่างที่โจทย์บอกถูกปะ ดังนั้นนะคะ เซตของจำนวนเฉพาะ เริ่มต้นที่ 2 จำนวนเฉพาะคืออะไรคะจำนวนเฉพาะก็คือ ตัวที่ มี 1 ลบ 1 ตัวมันเองและติดลบตัวมันเองหารลงตัวนั่นเอง นะคะฉะนั้น เริ่มต้นที่ 2 1 ไม่นับนะคะ 1 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ 2 ต่อไป 3 นะคะก็คือมี 1 และตัวมันเองหารลงตัวได้เท่านั้น 4 ใช่ป่ะ 4 ไม่ใช่ถูกไหมเพราะว่า 4 มี 2 หาร 4 ลงตัวนะคะ ฉะนั้น 4 ไม่ใช่ ต่อมา 5 ถูกไหมคะเพราะว่า 5 มีแค่ 1 แล้วก็ 5 หารมันลงตัวเท่านั้นเองต่อไป 6 ใช่ไหมคะ 6 ไม่ใช่ 7 8 ไม่ใช่นะคะ 9 ไม่ใช่ 10 ใช่ไหม 10 ก็ไม่ใช่ 11 ค่ะ 13 17 19 23 29 31 37 นะคะ 41 43 47 ต่อไป 51 เกินยังเกินแล้วฉะนั้นเราหยุดที่ 47 นะคะ ดังนั้นเรามานับกันว่าจำนวนเฉพาะที่มีค่าน้อยกว่า 50 มีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ตัวฉะนั้นจำนวนเฉพาะนะคะ ที่มีค่าน้อยกว่า 50 มีทั้งหมด 15 ตัวสัญลักษณ์นี้นะคะเป็นตัวบอกว่า มีจำนวนสมาชิกกี่ตัวโอเคไหม n ตัวนี้นะคะก็คือบอก จำนวนสมาชิกนั่นเอง จำนวนสมาชิกของอะไรของเซต A ยังไงล่ะโอเคไหมเซต A อยู่ไหนเซต A อยู่นี่โอเคไหมคะ ต่อมานะคะข้อที่2โจทย์บอกว่าเซตของจำนวนเต็มนะคะต้องเป็นจำนวนเต็มนะที่สอดคล้องกับสมการนี้จำนวนเต็มขีดเส้นใต้ไว้ นะคะ สมการนี้เราก็ตั้งต้นเลย x ยกกำลัง2ลบ 3x ลบ28เราต้องแยก factor ก่อน x x เท่ากับ 0คูณกันได้ตัวหน้านะคะสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x ยกกำลัง2คือ1คูณกันได้ตัวหน้าก็คือ1กับ1คูณกันได้ตัวหลังนะคะก็คือ28ถูกไหม7กับ4นะคะ จับคูณไขว้4 7สมมติ มีทางบวกหรือว่าลบกันได้ตัวกลางไหมคะ มีถูกไหมฉะนั้นตัวกลางคือลบ3ถูกปะเราต้องเอาลบ7บวก4ไงเราถึงจะได้ลบ3นะคะจากนั้นตรงนี้เป็นลบตรงนี้จะเป็นลบด้วยตรงนี้เป็นบวกตรงนี้จะเป็นบวกด้วยนะคะเรามาเช็คเครื่องหมายนะคะลบคูณบวก ได้ลบถูกปะอันนี้คือตัวหลังถูกไหมอันนี้คือตัวหน้านะคะ อันนี้คือตัวหลังฉะนั้นตัวหน้าคูณตัวหน้ายังคงได้ตัวหน้าอยู่ตัวหลังคูณตัวหลังลบ7คูณ4ได้ลบ28ฉะนั้นใช่ถูกไหมอันนี้คือตัวกลาง ตรงนี้คูณกันตรงนี้คูณกันตรงนี้บวกหรือว่าลบกัน โอเคปะอันนี้รวมกันได้อะไรได้ลบ3ก็ได้ตัวกลางถูกไหมคะฉะนั้นเอาตรงนี้กลับไปเขียน ข้อแรกพี่จะทำละเอียดหน่อยนะคะแต่ว่าข้อถัดไปก็จะเริ่ม ไม่ละเอียดละไปไวได้ละ1ลบ7 1ลบ7 1บวก4ก็1บวก4ทำไมพี่ไม่เขียน1คะเพราะว่า1อยู่ข้างหน้า x ก็เขียน x เฉยๆก็ได้ดังนั้นเราได้แบบนี้ละเรียบร้อยแยก factor ได้แล้วนะคะคราวนี้เราก็มาดูว่า x เนี่ยคืออะไรบ้าง x ย้ายข้างถูกป่ะคะเราก็ต้องเอา x ลบ7ไปเท่ากับ0อันนึงกับ x บวก4ไปเท่ากับ0อันนึง ฉะนั้น x ย้ายข้างนะคะลบ7ย้ายข้างไปบวกนะคะตัวนี้บวก4ย้ายข้างไปลบ4ดังนั้นคำตอบของเราก็จะเป็นลบ4กับ7นั่นเองคำตอบของเราก็จะเป็น x เท่ากับลบ4กับ7ถูกไหมสมาชิกภายในเซต x ก็จะเป็นลบ4กับ7ถามว่าเซต x เนี่ยค่ะ มีสมาชิกกี่ตัวคะ มีสมาชิก2ตัวโอเคปะ ต่อมานะคะข้อ3บอกว่าเซตของจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับสมการนี้นะคะ x บวก x เท่ากับ x ยกกำลังสองฉะนั้น x บวก x ได้ 2x เท่ากับ x ยกกำลังสองย้ายข้างไปอยู่ข้างเดียวกันนะคะกลายเป็น x ยกกำลังสองลบ 2x เท่ากับ0นะคะแบบนี้ถูกไหมฉะนั้นถ้าเกิดดึงตัวร่วมเอา x ออกมานะคะ x ลบ2ถูกปะดึงอะไรออกให้เอาตัวนั้นไปหารโอเคไหมแล้วเราคูณกลับเข้าไปเราจะได้เท่าเดิมลองเช็คนะคะ x คูณ x ได้ x กำลังสอง x คูณลบ2ได้ลบ 2x โอเคแสดงว่าเราทำถูกดังนั้นเราจะหาค่าเราก็ต้องเอาแต่ละวงเล็บไปเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะคะฉะนั้น x เท่ากับ0อันหนึ่งกับ x เท่ากับ2อันหนึ่งดังนั้นพี่บอกว่าเซต A พี่ให้เป็น0กับ2ก็ได้ถูกไหมฉะนั้นสมาชิกของเซต A ที่พี่บอกเนี่ยมีกี่ตัวคะ2ตัวโอเคป่ะต่อมานะคะเรามาดูข้อ4จะบอกว่าเซตของจำนวนเต็มบวกนะคะจำนวนเต็มบวกเริ่มต้นที่เท่าไหร่จำนวนเต็มบวกก็คือเริ่มต้นที่1 2 3ไปเรื่อยๆถูกปะที่อะไรคะที่หารด้วย3หรือ5ลงตัวคำว่าหรือแปลว่าอะไรคำว่าหรือแปลว่าจะต้อง3หารลงตัวหรือ5หารลงตัวก็ได้หรือทั้ง3กับ5หารลงตัวก็ได้นั้นพี่บอกว่าเซต A ของเราเนี่ยมันก็จะเป็น1เนี่ยหาร3ลงตัวป่ะไม่1หาร5ลงตัวป่ะไม่ฉันก็ต้องเริ่มต้นที่3ถูกไหมเพราะ3หาร3ลงตัวแล้วอย่างน้อยต่อไป5 5ก็หาร5ลงตัวถูกไหมคะต่อไปก็ไป6 9ถูกไหมไล่ไป10 12ไปเรื่อยๆใช่ป่ะฉะนั้นโจทย์ไม่ได้กำหนดว่าลิมิตของเราอ่ะอยู่แค่ไหนถูกไหมคะดังนั้นเซตนี้นะคะก็คือเซตอนันต์ A เป็นเซตอนันต์อนันต์หมายความว่าไงอนันต์หมายความว่าไปได้เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดต่อมานะคะข้อ5บอกว่าเซตของจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มลบที่มากกว่าลบ100และมีเลข2เป็นตัวประกอบเลข2เป็นตัวประกอบหมายความว่าไงก็คือ2หารลงตัวนั่นแหละใช่ป่ะงั้นพี่เริ่มเลยมากกว่า100มากกว่าลบ100เอาลบ100ป่ะไม่เอาถูกป่ะก็ไล่ไปมากกว่าก็ต้องลบ99ถามว่าลบ99เนี่ยหาร2ลงตัวป่ะไม่ถูกไหมก็ต้องเป็นลบ98ไล่ไปค่ะมากขึ้นไปเรื่อยๆลบ96ลบ94ไปเรื่อยๆถูกปะจนถึงอะไรคะจนถึงลบ2ถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดเลยจากลบ2ไปมันจะเป็นลบ1เป็น0ละมันจะไม่ใช่ จำนวนเต็มลบละ ถามว่าลบ1ยังเป็นจำนวนเต็มลบป่ะเป็นแต่ว่าหาร2ลงตัวป่ะล่ะไม่ใช่ไหมก็เลยยังไม่ได้นะคะแล้วทำไม0ถึงไม่ได้0มันไม่ใช่จำนวนเต็มลบละถูกไหม0ก็คือจำนวนเต็ม0นะคะดังนั้นเซตของเราก็จะมีแค่นี้ พี่ตั้งชื่อให้ว่าเป็นเซต A ดังนั้นจำนวนของเซต A จะเป็นเท่าไหร่ ก็คิดง่ายๆนะคะ100เนี่ย ไปหา1มีทั้งหมดกี่จำนวนเอ่ยมีทั้งหมด100ถูกไหมมีทั้งหมด100ตัวนะคะแต่ว่าเราเริ่มที่98แล้วเราก็ไม่เอา100ด้วยดังนั้นอย่างเงี้ยมันคือเลขคู่ถูกปะเลขคู่ครึ่งหนึ่งของ100หาร2ก็คือ50ถูกปะแต่เราไม่เอา100เราก็ลบไป1จำนวนเราก็เหลือ49ตัวโอเคปะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official LINE และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ